สวัสดีครับผมเก่ง ธชยะและตอนนี้คุณอยู่ในรายการลงกาศึกษา รายการลงกาศึกษาเป็นรายการทางด้านการศึกษาโดยเก่ง ธชยะโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังวิจารณญาณในการเรียนการสอนและไตร่ตรอง ซึ่งลงกาศึกษาในครั้งนี้นะครับ EP แรกเราประเดิมนะครับกับการที่เราจะมาสอนวิชาดนตรีไทยนะครับเกร็ดความรู้ดนตรีไทยที่เราจะมาเรียนกันแบบออนไลน์ฟรีๆเนี่ยนะครับผ่านช่อง Tachaya ครับ สนับสนุนโดย G Love Music Academy เอาล่ะทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าขลุ่ยเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทไหน ขลุ่ยอยู่ในเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่านะครับในดนตรีไทยจะมีดีดสีตีเป่าและขลุ่ยก็เป็นเครื่องดนตรีในประเภทเป่านะครับเครื่องดนตรีประเภทเป่าไม่ใช่มีแค่ขลุ่ยอย่างเดียวนะครับในดนตรีไทยก็จะมีปี ขลุ่ย แคน ซึ่งแคนก็จะเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านเนาะ เอาล่ะ ซึ่งอันนี้คือแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าขลุ่ยเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่มีดีเทลลึกซึ้งกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าขลุ่ยถูกแยกประเภทออกได้มากกว่าแค่ขลุ่ยธรรมดา นั่นคือยังไงล่ะครับมีเสียงลอยลงมาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วขลุ่ยในไทยเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับจริงๆแล้วเนี่ยขลุ่ยไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ3ประเภทหลักๆนะครับ3ประเภทหลักๆนะครับแต่ใช้ในปัจจุบันเนี่ย เหลืออยู่แค่ 1-2 ประเภทเท่านั้นนะครับนั่นก็คือขลุ่ยเพียงอขลุ่ยอู้แล้วก็ขลุ่ยหลิบนะครับผม นี่คือขลุ่ยเพียงอขลุ่ยเพียงอจะเป็นขลุ่ยที่เมื่อเทียบกับ3ขลุ่ยจะมีลักษณะเป็นขลุ่ยที่มีขนาดกลางนะครับขลุ่ยอู้เนี่ยจะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับผมและขลุ่ยหลิบก็จะไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาให้ดูตัวอย่างเนี่ยก็คือมี2ขลุ่ยด้วยกันเพราะว่าเป็นขลุ่ยที่มีความนิยมและใช้ในปัจจุบันนะครับทำไมถึงนิยมและใช้ในปัจจุบันไม่ใช่เพราะฮิตหรืออะไรนะครับเพราะรูปแบบวงนะครับขลุ่ยเนี่ยจะถูกใช้ตามรูปแบบวงต่างๆเช่น เครื่องสายเครื่องเดี่ยวก็จะใช้ขลุ่ยเพียงอนะครับ และขลุ่ยหลิบมาในไหนล่ะขลุ่ยหลิบก็จะมาในเครื่องสายเครื่องคู่นะครับ ซึ่งขลุ่ยหลิบก็จะมาคู่กับขลุ่ยเพียงอนั่นแหละนี่คือขลุ่ยหลิบนะครับหน้าตาขลุ่ยหลิบนี่ เห็นไหมไซส์ต่างกันมากๆเลยนะครับเด็กๆนอกจากเรื่องขนาดที่ต่างกันระหว่างขลุ่ยเพียงอกับขลุ่ยหลิบนะครับเด็กๆทราบไหมครับว่าอีกหนึ่งอย่างที่มีความต่างกันนั่นก็คือ ขลุ่ยเพียงอ จะเริ่มต้นด้วยโดเรมีฟาซอนลาทีโดนะครับถ้าเกิดปิดหมดเนี่ยจะเป็นเสียงโดนะครับ ส่วนขลุ่ยหลิบจะเริ่มต้นด้วย ฟาซอนลาทีโดเรมีครับ ยากนะ ปกติโดเรมีฟาซอนลาทีโดเนี่ยก็นี่ว่ายากแล้วนะแต่ถ้าเกิดขลุ่ยหลิบเนี่ยฟาซอนลาทีโดเรมีเนี่ยก็คือถือว่ายากมาก แต่หนึ่งเกร็ดความรู้เด็กๆรู้ไหมครับว่าเครื่องดนตรีชิ้นแรกของพี่เก่ง ธชยที่เป็นเครื่องดนตรีไทยนะพี่เก่งเนี่ยเครื่องดนตรีชิ้นแรกนั่นก็คือให้ทายว่าคือขลุ่ยไหนอยู่ในสองขลุ่ยนี้แหละ ขลุ่ยหลิบครับผม เป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่เปิดประเดิมมากับการเรียนรู้ดนตรีไทยก็เปิดมากับเครื่องยากเลยเพราะว่าที่มันยากเนี่ยเพราะขึ้นด้วยฟาโซลาทีโดเรมีเนาะ นะอ่ะเดี๋ยววันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามีทั้งขลุ่ยเพียงออและขลุ่ยหลิบเดี๋ยวเด็กๆมาฟังกันดีกว่าว่าเสียงของทั้งสองเสียงเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเริ่มต้นที่ขลุ่ยเพียงออกันก่อนนะครับที่ทุกคนเห็นกันอยู่ทั่วไปแล้วก็หาซื้อได้ง่ายขลุ่ยเพียงออเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย วัตถุดิบเป็น PVC นะครับซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับซึ่งขลุ่ยหลิบก็มีเหมือนกันนะครับแต่ความนิยมก็เหมือนที่บอกคนจะนิยมเพียงออมากกว่าเพราะว่าโดเรมีฟาโซลาทีโดเนาะค่อนข้างจะเป็น standard หรือมาตรฐานนะครับอ่ะมาฟังกันนะครับ นี่คือเสียงของขลุ่ยเพียงออครับ พี่จะเริ่มเป่าตั้งแต่เสียงโดนะครับ นี่คือขลุ่ยเพียงออนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังบรรยากาศของขลุ่ยหลิบกันบ้างแล้วเสียงขลุ่ยหลิบนอกจากฟาโซลาทีโดเรมีเนี่ยมันมีอะไรที่ต่างจากขลุ่ยเพียงออมาฟังพร้อมๆกันนะครับ นี่คือเสียงของขลุ่ยหลิบนะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าเสียงที่มันต่างกันคืออะไร ใครตอบได้บ้าง ติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องแล้วครับนั่นก็คือโทนเสียงนะครับขลุ่ยเพียงออมีลักษณะที่ใหญ่กว่าดังนั้นโทนเสียงจะมีความนุ่มและละมุนกว่าส่วนขลุ่ยหลิบจะมีความเสียงแหลมกว่าเพราะไซส์ที่เล็กด้วยนะครับผม อีกหนึ่งอย่างนะครับกระบวนทำนองนะครับการเดินทำนองของขลุ่ยเพียงออจะมีความโหยหวนนะครับจะมีความ ล่องลอยนะครับพริ้วไหวแต่ขลุ่ยหลิบจะมีในความที่ขลุ่ยหลิบเนี่ยเขามีเสียงหรือมี sound ที่ค่อนข้างจะแหลมการเดินทำนองของขลุ่ยหลิบจึงค่อนข้างจะเก็บกว่าทางของขลุ่ยเพียงออนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องขลุ่ยในขั้นพื้นฐานให้กับน้องๆได้รู้นะครับเสียดายมากๆเลยพี่เก่งไม่มีตัวอย่างของขลุ่ยอู้มาให้เด็กๆได้ดูนะครับแต่บอกเลยว่าเคยเห็นกับตาเลยนะครับขลุ่ยอู้นะไซส์ใหญ่มากๆเลยนะเด็กๆยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็ลองไปศึกษาไปลองหาดูกันนะครับซึ่งในโบราณเนี่ยขลุ่ยของไทยเนี่ยมีหลากหลายกว่านี้นะครับแต่ปัจจุบันก็ลดทอนตามยุคสมัยนะครับผมยังไงเด็กๆก็ลองเอาความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับว่าพี่เก่งจะมาสอนอะไรในลงกาศึกษาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ